ลมหนาวยามค่ำพัดเอื่อยผ่านทุ่งกว้าง แสงจันทร์ทอประกายลงบนโขดหินริมฝั่งน้ำโขง เสียงน้ำไหลคือเสียงใจที่บ่เคยหยุดคิดถึงกัน คำผายยืนกุมมีดหมอในมือ หัวใจสั่น บ่แม่นเพราะกลัว แต่เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า บัวผัน เจ้ายังสิฆ่าพญานาคอยู่บ่ เสียงของนางสั่นน้อยๆ แต่สายตายังคงแน่วแน่ คำผายกำมือแน่น เขาเกิดมาเพื่อสิฆ่า แต่ผู้หญิงคนนี้เกิดมาเพื่อสิทำให้เขาบ่กล้าลงมือ อ้ายบ่ฮู้แล้วบัวผัน เสียงต่ำแผ่ว ตั้งแต่เจ้ามาอยู่ในหัวใจอ้าย ทุกอย่างมันก็พังเบิด บัวผันก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจ ใกล้จนหัวใจสองดวงเต้นผิดจังหวะ ฮู้บ่ว่าฮักเจ้ามันสิพาให้ข้าตาย นางเว้าพร้อมรอยยิ้มเศร้า แต่ข้าก็เลือกแล้ว คำผายยื่นมือสั่นๆไปจับมือบัวผัน มือเล็กเย็น แต่หัวใจอุ่นจนเขาแทบกลั้นน้ำตาบ่ได้ ถ้าฮักอ้าย เจ้าสิถืกคนทั้งบ้านทั้งเมืองสาป ถ้าอยู่กับเจ้า อ้ายสิเป็นคนทรยศต่อคำสาบาน บัวผันเอามือทาบอกเขา ถ้าฮักต้องแลก อ้ายก็เอาหัวใจข้าไปโลด คำผายดึงนางเข้ามากอด อ้อมกอดแน่น ร้อนแรง เหมือนไฟในอกสิแตกออกมา น้ำตาของบัวผันเปียกอกเสื้อเขา อย่าปล่อยมือข้าเด้อคำผาย ข้าบ่มีไผอีกแล้ว อ้ายสาบาน เขากระซิบข้างหู ต่อให้พญานาคโกรธ ต่อให้ฟ้าดินถล่ม อ้ายกะสิฮักเจ้า คนเดียว ทันใดนั้น เสียงคำรามต่ำลึกดังขึ้นจากลำน้ำ เกล็ดสีมรกตสะท้อนแสงจันทร์ พญาศรีสุทโธโผล่ขึ้นจากน้ำ เปลวแสงเรืองรองราวกับรับรู้คำสาบานฮัก คืนนี้ไม่ใช่แค่คนสองคนที่ผูกหัวใจ แต่เป็นโชคชะตาทั้งลุ่มน้ำที่ถูกผูกไว้ด้วยฮัก